สวัสดีครับคนไทยทุกคนครับเคยเห็นผมแล้วนะครับในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเอ,อแต่คนภาคไม่ใช่หรอกผมไม่ได้ภาคเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์สนน่อยผมว่าภาคคนที่แสดงเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะไม่รู้ทำไมก็ไม่รู้เออกูจะภาคทขาหม่วะเนี่ยกูงงตองกันขี้หูผมเยอะผมก็เลยเกานิดหน่อยคงไม่ว่าอะไรกันนะเออคิดว่าดีนะถ้าหากว่าคนดูแฮร์รี่พอตเตอร์แต่แม่แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่จบทุกภาคแล้วนี่ว่าจะถ่ายยี่ยอะไรต่อกูวไม่มีอะไร ไม่มีใครจ้างกูเส็งเว้ยเอาเถอะโชคดีทุกคนผมจะพอแค่นี้ผมคิดว่านะักไก่ทุกคนคงจะเคยเล่นเกมมาริโอหรืออะไรสักอย่างแล้วอ่ะพี่ออยลเลาเบเกอร์เขาก็เล่นในโกมาริโอนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นเขาจะเล่นได้หรือเปล่าเออปัญหาของมาริโอหรือคอมผมก็คือ เวลาผมคลิกเข้ามาริโอที่มีไฟล์แค่34 KB มันจะหลุดแล้วคอมผมก็จะดับไปเองชาที่ไหนล่ะกูก็พูดไปงั้นล่ะกูเจ๋งเว้ยเอางี้ก็แล้วกันนะมาริโอของผมมันไม่ได้กากอย่างนี้คุณคิดคอมของผมก็ดีกว่านี้ถ้าเห็นรูปแบบคอมของผมแล้วคุณจะอึง้งมันกากมากๆความจําเต็มกูจะใส่อะไรได้อีกลนี่อฮะ กูอยากรู้จริงๆใครยังมีตังค์ซื้อคอม,มให้กูกูขี้เกียจเสียตั้งซื้อขอม,มือนะทำไมกูขี้เกียจภาแล้ะเอาเถอะแต่กูจะภาก่อไปเอาละเดี๋ยวจะตัดให้คนอื่นภาคแล้วขออีกหนึ่งนาทีก็แล้วกันนะพ่องตายแม่งตายสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้สันดานม,มาไอ้ทุเรศไอ้อปีตพ่องตายเหี้ยอะไรของมึงนี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมฉันต้องมาดัดจิลีเสียงแบบนี้ขอบอกนะฉันไม่ใช่อานซาธาวิตนะชื่อของฉันก็มีแต่ฉันชอบดัดจิลีเสียงฟังเสียงจริงๆของฉันไหมล่ะโอ้ยจากิงเบย์ <laughs> เอาเสียงดัดจิลีนั่นแหละดีแล้ว <laughs> ฉันชื่อว่าเอ,อ่อแม็กกี้นะคนภาคฉันเป็นสมาชิกคนที่ห้าของอรันซาธาวิต ฉันเข้าร่วมทําไมก็ไม่รู้ถ้าคุณเข้าใจก็ช่วยบอกฉันด้วยฉันไม่อยากเขาร่วมเลยกับฉันเนี่ยฉันออกจากวงการแล้วนะนี่สัตว์ธรรมดา,า,ยยาจริงๆไม่ใช่ตุกู๊อืมฉันชอบพากเป็นเสียงผู้หญิงอะเพราะฉันพากเหมือนตรงไหนก็ไม่รู้แต่ฉันก็จะพากไปลํำคาญนิดหน่อยนะคุณดูสนุกแต่ฉันแสบคอจะตายแล้ว ทีเราก็จะกินน้ําก็บอกสิอ่ะผมขอโทษครับผมได้ตัดเสียงของคุณแม็กกี้ออกไปเมืกก่อกี้เพราะเขากินน้ําอยู่กลับมาหรือยังกลับมาแล้วบอกด้วยค่ะข,ขอโทษค่ะฉันจุบน้ําอยู่เอาเถอะแต่น้านี้ก็อร่อยจริงๆนะน้ําอุยชี้ลสชาเขียวกินทีหรือชาดำวะเออชาดำเฮ้ยไม่ใช่นี่มันชามะนาวนี่วะกูจะพูดถึงชามะานาวหองอะไรไว้อ่ะฮะ รายการนี้แม่งก็ไม่มีสาระอย่างนี้แหละย่าไปถือสาเลยนะคะเอาเถอะมาคุยเรื่องของเราต่อเถอะเอ้ยฉันยังไม่แต่งงานนะไม่แต่งงานละทุยอีดอกบนอะไรก็นักนาของเนี่ยฮไม่มีอะไรให้กูพูดเลยบทกูก็มีนิดเดียวอิสตัดเอ้ยแม่งจะให้กูอ่านบทก่อนได้ไหมเนี่ยกูมาสายทำไมกูกายกูคือพี่กายพี่กายของอันซาดทวิต เรียกคุณพี่นะอย่ามาเรียกอย่างอื่นกูไม่ใช่น้องใครดวนสรซาทวิทย์เยอะๆนะพวกกูจะได้ตังค์ตังค์เยอะดีเยอะดีน่าดูกากมากสัต์